สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้ได้อีหยังส้มโอ
ส้มโอ
โอ้ แน่นอนเอง
พามาเก็บส้มโอ มันบ่มีหยัง ทุเรียนก็บ่ทันเป็นดอกอยู่
ทันเป็นดอกเป็นหน่วยเนาะ
แม่น
ส้มโอนี่ใส่ปุ๋ยใส่อันนี้ <laughs> หดน้ำเรื่อยอยู่เด้เนาะ
หด
โอ้ เปิดน้ำแต่จักโมง ขอจักโมงนะครับนี่ <laughs> ใส่ปุ๋ยเองกับมือเลย
ใส่ปุ๋ยเองกับมือ
<laughs> เบิ่งส้มโอ แนวนี่ นี่ตึบพันธุ์หยังทองดีบ่แนวนี้ ทองดี ได้แล้วครับส้มโอ เนี่ย มาทานครับ นี่มีสวน มีทุเรียนแน่ มีทุเรียน มี
เงาะ
เงาะ ลำไยเนาะ อันนี้เป็นโซนที่ดินแดงบ่
บ่
บ่แดงเลยเนาะ
แดงอยู่ แดงหักบ่แดงบ่เบิด เป็นแดง แดงหิน แดง แดงหลวง
แต่ก็ปลูกงามอยู่เนาะ
แดงงามอยู่
โอ้ ทุเรียนหลายอยู่เด้นี่ ต้นนี้อายุประมาณจักปีเนาะนี่ ทุเรียน
ต้นนี้ 3 ปี
3 ปี 4 ปี 5 ปีให้ผลผลิตเนาะ
แม่น ประมาณ 4 ปี
แต่เคยไปเห็นในลักต้นส่ำนี้ก็ได้เอาเด้เนาะ มีอยู่เด้เนาะ
แม่น นี่มันงาม งามส้มโอนี่ ถ้ามันตัดส้มโอออกมันก็สิต้นใหญ่กว่านี้
ตัดส้มโอออกก็ทุเรียนตาย ทุเรียนตายต่อเลย นี่ เดี๋ยวเบิ่งสวน
เพี้ยมันก็สิเข้ากับส้มโอนะ
เออ
เฮาตัดส้มโอออกมันก็สิเข้ากับทุเรียนเฮา
ปลูกไปล่อ โอ้ นี่เบิ่ง โอ้ เพิ่นเฮ็ดทุเรียน เชฟก่ำนี่เพิ่นเฮ็ดทุเรียนงามแฮงครับ โอ้ ดอกนี่ เขาเอิ้นอิหยังก็หางแหย่เนาะ ส่ำนี้ แม่นบ่ ข้อยเว้าถูกบ่
เขือพวง
เขือพวง เออ
มันบานก็สิเป็นหางแหย่
เออ เขือพวงก็เป็นหางแหย่ อันนี้น่าสิติดผลบ่ปีนี้คิดว่า
ติดอยู่ ว่าสิเอาอยู่
สิเอาอยู่ คิดว่าสิเอา
พยายามให้มันอยู่รอดปลอดภัย
ส่ำนี้ตายก็มีได้นี่ต้นนี้
ตาย
เออ
ตาย
โอ้ ทุเรียนหลายต้นอยู่เด้นี่ อันนี้เงาะเด้เนาะ แม่นบ่ เงาะคือหยังนี่
เงาะ
เงาะถืกอยู่ ว่าแต่บ่ถืก มาทานครับ สวนลำไย ช่วงนี้ลำไยเด้เนาะ ช่วงนี้ลำไยออกบ่ โอ้ ทุเรียนหลายเด้หน่วยนี่ เฮ็ดได้เงินแสนอยู่เด้นี่ เฮ็ดดี
ให้มันรอด <laughs> แรงนะ
เออ ผมแรงคือกัน น้ำนี่พักก่อนบ่จั่งเอามาหด เลือใส่เลย
ช่วงนี้มันเป็นดอกแล้วหดเลย
บ่เป็นหยังกันบ่
หด
เออ
ให้มันขาน้ำ
คือตอนนี้บักม่วง คือบักม่วงข่อยนี่ มันเป็นดอกแล้ว เฮานี่สามารถหดน้ำได้บ่
แม่น
คือว่าหดแล้วโลน โลนบ่
บ่โลน บ่โลน
บ่โลน
คันเป็นดอกแล้วหดเลย อย่าให้มันขาดน้ำมันพอ
เพราะว่าผู้ลางคนก็บอกมาว่าคันมันเป็นดอกไปหดแล้วดอกมันสิโลน
บ่เกี่ยว
บ่เกี่ยว
มันหด อัน สิว่าไงล่ะ หด ตอนมันก่อนมันสิออกอะนะ คือพวกทุเรียนกัน ถ้ามันเป็นดอกนี่เขาอดน้ำ อดน้ำ
อ๋อ อดน้ำให้มันออกดอก
แม่นแล้วก็
มันคิดว่ามันสิตาย มันก็เลยฟ้าวออกดอก
แม่น
แผ่ผลผลิต
อัดน้ำเข้าไปมัน น้ำหน่อยก็บ่ได้ ได้โลน
เออ แล้วก็หายเลยเนาะ
แม่น
นี่ข่อยก็เฮ็ดไว้ต้นหนึ่งได้ว่าต้นหนึ่งบ่ให้น้ำ
เออ
ซาเขาบอกมาข่อยก็ลองเฮ็ดเบิ่ง แต่บ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวข่อยสิไปหดน้ำนั่นล่ะ
เฮ็ดบักม่วงบ่
เออ บักม่วง ม่วง ข้อยว่ามันบ่น่าสิเกี่ยวกันนะ เพราะว่าหดมันแทนที่มันสิงามขึ้นแล้วเนาะ
แม่น
ว่าช่วงที่มันออกดอกออกผลนี่มันบ่มีน้ำ มันก็สิบ่ใหญ่แล้วหน่วย นี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ที่นำมาฝากกันครับ ได้แล้วครับ ส้มโอ ไปครับ